สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Lefthand Cast Gaming นะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม Rainbow Six Vegas 2 นะครับ นะ Rainbow Six Vegas 2 Powered by Unreal Technology นะบริษัทเดียวกับที่ทำ Infinity Blade ใครใช้ iOS ก็รู้จักดีนะ Infinity Blade โอเคนะ นี่เป็นโปรเจกต์ทำเล่นๆทำมาคลิปเดียวแค่นั้นแหละ ไม่ได้จะแคสในเรื่องหรือว่าอะไรแหละมาเล่นเฉยๆ บริษัทอันนี้ก็ของ Ubisoft นะฮะ บริษัทเดียวที่ทำกับ Assassin ที่ทำ Assassin แล้วก็ Splinter Cell
Double time.
เฮ้ย กูยังไม่ได้สั่งเลย
Sound suppressors on.
โอเค ใส่ที่เก็บเสียง
Hold.
มึงไปตรงนั้น
Prepare for entry.
กูอยู่ตรงนี้ ไหนวะ ตัว หนึ่ง
Take him out first.
กูว่าไม่ตัวหนึ่งว่ะ แม่งเยอะแน่เลย เอาฟักไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้สั่ง เอาเหี้ยตาย จะไปกากจังวะ โอ้โห ตายเร็วเกิน เอาใหม่เอาใหม่ โอเคมา
Stack up.
อยู่ไหน โอเค
Priority 1. Open and clear.
เปิดแล้วเคลียร์ cover เฮีย cover โอเค
Hustle!
เราต้องคอย สั่งลูกทีมตลอดนะไอ้กูสั่งให้ cover
Stay put. Double time. Fall in.
ต้องเล่น sniper elite แล้วไอ้เหี้ยมาตรงนี้แล้ว cover cover
Go.
โอ้ยเหี้ยปืนเหรอ ตั้งฐานกันเลย
Go.
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
Go, go.
นั่นแหละ headshot นั่นแหละ โอ้โห แม่งควัน ปล่อยโซน่า ตรงนี้ตัวหนึ่งได้ เอ้าเพื่อนเราเนี่ย
Go.
เอ้า เชี่ยเพื่อน ใครยิงเพื่อนกู ฮิว ฮิว
See to him.
กูสั่งให้มึงอยู่ตรงนั้น
Go, go.
หมดแล้วใช่ปะโอ้โห
Hold position.
โผล่มาดิ อยู่ไหนวะ นั่นแหละ เสร็จ หมดยัง หมดละ โอเค เราสั่งลูกทีมเราไปตายก่อนนะครับ
Go, go,
เราจะไม่ไปตายเอง ต้องสั่งลูกทีมไปตายก่อน ลูกทีมถ้าเจ็บยังไปเรายังไปช่วยฮิวได้ แต่ว่าลูกทีมไม่ช่วยฮิวเรา มันต้องมีลงมาดิวะ แม่งต้องมีเฮียอะไรแน่นอน เฮ้ย ไอ้สัสเก็บ headshot 2ไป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 
Hustle.
โอเคลูกทีมดักตรงนั้นกูดักตรงนี้
Go.
ไอ้เชี่ยโอ้โหแม่งยิงกระหน่ำ
Hold.
ตรงนี้
Double time.
โอ้โหมันกระหน่ำยิงเลย
Stay put.
ฟัก เขี่ย sniper ดิ เอ้ยทำเพื่อนกู ฮิว
Patch him up.
เดี๋ยวกูดูให้ โดด แดง
Take care of him.
ฮิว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 ช่วยฮิวหน่อย โอเคโอเค เราต้องสั่งมันขึ้นไปข้างบน
Go, go.
ไปไปไป เฮ้ยไปไหนสัตว์
Double time.
ตรงนี้
Go.
อ่ะขึ้นไป เดี๋ยวกูจะ backup ให้ ขึ้นไปอีกสิ กูว่าพอคุมเอ้ย กู backup ไม่เกี่ยวกู backup โอเค เร็ว หมดยัง ไอ้เหี้ยเสียงแม่งมาแต่ไกลเลย โอเคไปนั่น แม่งต้องบูแล้วอ่ะ โอเคแหมลูกทีมช่วยได้เยอะ ลูกทีมแม่งเก่งครับ
Stay put.
เฮ้ยเสียงอะไรติดติดอีเชี่ยเคระเบิดอยู่นี่นี่เอง มาจัดการดิ
Mike, see to the bomb. Young, I need you to keep that train from leaving.
ไปไหนกัน อ้าวแฮกแฮกแฮก แวะ up status นะฮะ
Now, now, there's no need for that, sweetheart. Young,
ตอนนี้ กูทำภารกิจ
try to keep the train here.
อยู่ โอ้โห up status
It looks like they've already reprogrammed the schedule. The train will be leaving soon.
How much longer?
Just under a minute.
Can you reprogram it?
โอ้โห
I'm still looking, but it doesn't seem to have any remote access.
โอ้เฮียแม่งเปลี่ยนโปรแกรมรถไฟนะฮะ เราต้องเหมือนต้องไปหยุดหรือเปล่า เดี๋ยวแม่งต้องมาแน่นอน กูมีลางสังหรณ์ ริวสัมผัสได้นะฮะ ไอ้เหี้ย fuck จุดไหนวะ ไอ้เหี้ย fuck you โอ้ fuck it อย่าอย่า เร็วเร็วสิ What the hell ไหนมาดิ มาดิ
Is it disarmed?
ตาย
I stopped the countdown. Shit, what is that? Remote access. They're gonna detonate it manually. Young, how much time do we have?
Not much.
Sharon, make sure nobody's near this station but us.
It's clear.
Mike. You're gonna blow it up? Yes, between here and the hotel. Find cover. Sharon, tell me when the train clears the station.
Just a little further.
โอเค อ๋อ
You're clear now.
Jesus!
โอ้ fuck
Like out there, Sharon.
Nobody was near the blast.
Good. We'll meet you outside. You boys still awake?
ต้อง fast ลบใช่ป่ะ
Use the rope.
โอเค เดี๋ยวกูจะคอย backup ให้ ถ้าเกิดแม่งมีตัวอื่น
I've got one of Lawrence's agents on the line.
Break out the rope.
Вы, Бишоп?
I am.
Я проник в пентхаус и в окна. Наемники Кабрера готовят там наступление.
ไป ขึ้นขึ้น
Are they watching the roof?
Кажется, там чисто.
เฮ้ย
We're inbound. How do we reach you?
Я буду на связи.
ขึ้นไปข้างบนแม่งต้องมีแน่นอน เอ้ยฮอฮอ
Go, go, go.
มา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 ขึ้นขึ้น นะ
I still don't understand the point of all this.
ปรับแต่งหน่อย
No demands, no political statements.
And the scale of the attacks.
sniper rifle ในแรงสุด
Whoever funded the Cabreros has deep pockets.
โอเค
Not just the Cabreros. The link to Irina has big worry.
โอเค นะฮะ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะ ก็ลองหามาเล่นกันดูนะ Rainbow Six Vegas 2 ก็สนุกดีแหละ ลองไปหาเล่นกันดูนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ